สวัสดีค่ะแฟนคลับทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเสียงเจ้าเจ้า สาวดำพารวย <laughs> ท่านผู้ชมมื้อนี้โอ้ยนั่งตื่นเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮ็ดภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว พายกระตาลงหนองพุ่นแล้วท่านผู้ชมนั่งไปหาเก็บเอายอดผักบุ้ง ยอดผักบุ้งมีแต่ยอดงามๆอ้วๆอ้วนๆ ท่านผู้ชมแล้วนั่งก็ไปหาไอ้ผักขั้นจองอันไปดึงเอาไปดึงเอาต้นมันมานั่งสิเอาไปลงไว้ในสาค่ะผักขั้นจองแม่ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ผักตบแม่ค่ะ ผักตบมันเป็นดอกสมัยตั้งแต่นางเป็นเด็กน้อยเป็นสาวซ้ำน้อยอยู่บ้านนอกนางเงินกินกับป่นกินกับปลาแดกบองข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บแซ่บ นางก็คิดว่า เนาะนางเนี่ยเนาะบ่เคยได้อยู่บ้านนอกเลยท่านผู้ชมเอ้ยตั้งแต่เป็นนักร้องมา ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบมา อ่า ยี่สิบพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นางเป็นนักร้องเต็มตัวมาตั้งแต่พุ่นเลย ก็จน ว่าหกสิบห้า หกสิบ หกสิบสี่ปี อ่ามาจนอ่านางมาอยู่บ้านได้สี่เดือนนี่เนาะ คิดเบิ่งค่ะเอา ตั้งแต่อ่า อ่าตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบฮอตได้มาอยู่บ้านปีพศสองพันห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบสี่ปลายปีนี่นะ อ่า นางมาอยู่เดือน เดือนธันวาน่ะแกนางกลับมาอยู่บ้านน่ะ เดือนธันวา นางกลับมา วันที่ วันที่ หนึ่งที่สองสามนี่นางก็ไปหาเจ๊แดง ไปอยู่น้ำเพิ่นแปดเจ็ดแปดมื้อ ไปเรียนอันเปิดช่องอัน YouTube นี่ล่ะ นั่นแม่ค่ะนี่มันก็มันก็ได้สี่เดือนนี่เนาะ บัดนี้นางได้อยู่บ้านเต็มที่แล้วโอ้ย ดีใจหลายท่านผู้ชมเอ้ย นางสิปลูกมันทุกอย่างล่ะผักกระเดานางก็ปลูกต้นผักกระเดา ต้นอันอันแค่ปลาไปหามาปลูกต้นผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กขาวมันจังบ่ขมเนาะ ผักกระถินบ้านอันนางปลูกชะอม มะเขือพวง นางปลูกเนาะแล้วก็ต้นผงชูรส ต้นนานเฉาเหวย แล้วก็ต้นบักม่วง ต้นบักพร้าวต้นบักต้นกล้วย อ่าต้นไอ้ ต้นไอ้ไอ้หยังก่อนว่านจระเข้ ต้นข่า ต้นอ่าใบเตย นางเอามาปลูก ลงปลูกทุกอย่างล่ะปลูกเมื่อ ว่าแต่ได้อิหยังนางเอามาปลูก ปลูกเป็นล็อกเป็นล็อกเฮ็ดให้เป็นระเบียบมันยามมันงามมายามผู้ใดพี่ป้าน้าอาญาติโกโหติกาหรือว่าแฟนคลับแฟนเพลงมากอะ อาจจะได้มีแนวต้อนแนวฝาก แฟนคลับเจ้าของยามหาเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะ อาจจะได้โอ้ยบักมี่ก็มีเด้อพุ่นน่ะบักม่วงก็มีบักไอ้กล้วยก็มีน่ะไปเอาเลยว่าซั่น สู่คนนี่มาหานางก็สิได้นางก็จะได้มีของต้อนรับของฝากของต้อนเนาะ ผู้หนึ่งไปจังหนึ่งก็มักบักมี่ก็ไปต้อยเอาบักมี่มักบักม่วงก็ไปเอาบักม่วง มักบักฮุ่งก็ไปเอาบักฮุ่งมักกล้วยก็ไปเอากล้วย นางคิดว่าจั่งซี้นะ บ่ได้มีซื้อมีขายล่ะผู้ใดมาหานางนี่ให้อันมีนางก็สิมีแนวฝากแนวต้อนหมดทุกอย่างนี่นางคิดไว้นะคันหาบุญพาวาสนานางมีก็อาจจะได้อยู่ หลายปีเนาะจนกว่าต้น บักพร้าวต้นบักม่วงต้นบักมี่ต้นกล้วยต้นทุกอย่างที่นางปลูกไว้ล่ะคันฝนดีหรือเดี๋ยวนางเจาะน้ำ ให้เขาใส่ไอ้สาไอ้หยังก็ไอ้ให้เขาใส่ไอ้ท่อ ให้แล้วก็ให้เขาเฮ็ดเป็น สวิงเปิดให้มันนั่นมันสิได้ซุ่มเย็น นางก็สิเฮ็ด อ่าเถียงนาอยู่หม้องกลางน้ำล่ะ เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดกุฏิน้อยอยู่หม้องกลางน้ำอะนะไว้สำหรับสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ยามเสร็จจากภารกิจแล้วก็สิ ปลูกนั่นปลูกนี่ให้มันเต็มนั่นปลูกบ่ได้ตั้งแต่ปลากับผงชูรสนั่นล่ะน้ำปลาก็สิปลูกบ่ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เออผู้ใดมาเยี่ยมมาหาอ้ายพี่ลุงป้าน้าอาหรือว่าแฟนคลับแฟนเพลงมาเยี่ยม มาเยี่ยมแม่ส้นเย็นจิตเบิ่งกันนะมาเยี่ยมแม่ใหญ่เย็นจิตเบิ่งกันนะว่าซั่นก็ อ้ายผู้ใดมาเยี่ยมมาหาก็ไปยามกลับก็สิเอาหยังเอาไปเลย เออเอาใส่รถไปซุมื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวกันมีแต่รถปิกอัพทั้งนั้นล่ะแม่นบ่ล่ะ ก็ได้เอานั่นอันนี้ฝากต้อนไป นางก็ได้บุญได้กุศลนางก็ยิ้มเปยเปยมีแฮงเพราะว่าเฮาเฮ็ดจากหยาดเหงื่อของเฮาเองเด้ เอาฝากเอาฝากเอาต้อนทุกคนที่มาเยี่ยมนางก็สิได้ของติดไม้ติดมือเอาไปกินเออผู้ใดผู้ใดก็มีความสุขได้กินแซ่บผู้นางผู้ปลูกผู้ให้ก็ได้บุญได้กุศลนำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะค่ะ บ้านนี้อันหวยเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเอ้ยอันหวยออมสินหวยลาวหวยฮานอย ของแม่เพิ่นเข้าเนาะค่ะเนาะ ของแม่เพิ่นเข้าอันเพิ่นเฮ็ดออมสินนั่นน่ะ แล้วมันก็เข้าเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะมันออกหยังล่ะออกหกห้าว่าซั่น บัดนี้เพิ่นเฮ็ดอันอันหวยอัน ใหญ่ก็ไปออกออมสินแล้วเด้แปดสี่ห้าน่ะ เนาะท่านผู้ชมเนาะบัดนี้แม่เพิ่นว่าอันยังบ่ทันได้เข้าใจนะลูกบัดนี้คุณแม่แม่ทำความเข้าใจแล้วแม่เพิ่นโทรมาบอก ท่านผู้ชมเป็นสิบกว่าสายที่แม่เพิ่นโทรมาแต่ว่านางนั่นบ่อยู่บัดนี้เพิ่นก็เลยอันอัดเป็นคำเว้ามาท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าลูก ทั้งฮานอยทั้งหวยลาวทั้งออมสินบอกเข้าไปเลยลูกท่านผู้ชมเบิ่งฟังเด้อ เพิ่นให้มานี่เนาะ หวยอีหยังมื้อแลงนี่มีบ่นี่หวยอีหยังที่ว่ามันออกสองมื้อเอ้ยสองรอบอะเนาะ อันห้าสามสี่ ห้าสี่ห้าหกสี่ห้าแล้วก็สามสี่สี่สามสี่ห้าห้าสี่ แล้วก็ ห้าห้าแล้วก็หกห้าห้าหก สี่เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์อันนี้หมายความว่าทั้งหวยออมสินทั้งหวยฮานอยทั้งหวยอันลาวเด้อจ้ะท่านผู้ชมที่แม่เพิ่นบอกมานี่เนาะ นั่งกะ คือแม่นั่น อ่านั่งน่ะก็สิบอกแม่ ว่าแฟนคลับ เพิ่นอยากได้หวย อ่าไอ้ไอ้ออมสินอยากได้หวยฮานอยอยากได้หวยลาว บัดนี้แม่เพิ่นก็บ่ฮู้เรื่องหยัง บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าแม่จะทำยังไงล่ะลูกเขาส่งมาซั่นนางก็ขอแฟนคลับแฟนคลับก็ส่งมาให้นางใน ไลน์ อะนางก็ส่งไปให้แม่แม่เราก็อ่านเราก็เบิ่งเราก็เลยเฮ็ดมาให้ถูกไม่ถูกอย่าว่ากันนะลูกนะแม่ก็ทำตามสูตรแม่ก็เอาที่ลูกส่งมานั่นแหละที่ว่ามันออกอะไรบ้าง เนี่ยเพิ่นอยากรู้ว่ามันมีสองโตนำมันมีสามโตแล้วก็มีล่างมีบนนำบ่ทั้งล่างทั้งบนมันคือจังหวยใหญ่บ่เพิ่นถามนางนางก็บอกว่าหนูลูกก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะหรอก เพิ่นก็เลยเปิดเบิ่งนั่นพอดีเพิ่นก็เลยถามคนที่อยู่ กรุงเทพพุ่นละ เพิ่นบัดนี้เพิ่นเข้าใจแล้วเพิ่นรู้แล้วว่าหวยมันมีสามโตคือกัน มีสามโตแล้วก็มีล่างมีบนคือกันว่าซั่น เพิ่นให้มาแล้วเด้อท่านผู้ชมเอ้ยเปิดโอ้ยตาเหลือตัวนี้แม่เราบ่สำบายซะแม่ บ่สำบายอันมื้อบางบางเดือนก่อนๆเพิ่นก็ไปถอนแขวตั้งหลายเล่มเนาะ เพราะว่าแม่เราก็สิแปดสิบแล้วแม่ อืมแม่เพิ่นน่ะแม่เราเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดแม่ท่านผู้ชม เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแล้วก็แปดสิบอีกสองปีเพิ่นก็แปดสิบแล้วเนาะ มันนี่เพิ่นให้มาสิแล้วท่านผู้ชมเนี่ยเราส่งมาให้นางนางไปเก็บผักบุ้งหยังมาแล้วมาฮอดบ้านนี่นี่นะท่านผู้ชม ใช่ล่ะเอา เห็นเนาะ อันอันอันนี้อันเพิ่นให้มือมือวานนี่แม่นบ่ค่ะนี่มือวานนี่เนาะเพิ่นให้ออมสินนี่แม่เลยบอกว่า วันนี้แม่ทำให้ทั้งออมสินทั้งลาวทั้งฮานอยซั่นนี่เด้อ นี่เด้อจ้าเบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อนี่เด้อถูก อ่าถูกไม่ถูกไม่ว่ากันนะขอให้โชคดีกัน นะรวยรวยรวยแล้วว่าเนี่ยนี่นี่เด้อแม่เนี่ยนี่เด้อแม่เพิ่นให้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ถือบ่ถือก็จะได้อย่าว่าเพิ่นเด้อจ้ะ เฮาขอเพิ่นเพิ่นให้มาแล้วก็บุญหัวแล้วเนาะถือก็ดีบ่ถือก็ แล้วไปแล้วเนาะคือว่าถือก็ดีบ่ถือก็เฮาก็บ่ได้จมได้ให้ได้ด่าได้ว่าเพิ่นล่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ทุกทุกท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อขอให้แฟนคลับนางทุกผู้ทุกคนโชคดีค่ะมันสามารถออกได้พื้นที่เพิ่นเฮ็ดมานี่สามารถออกได้ทั้งหวยออกหวยฮานอยหวยลาวหวยออมสินแล้วก็หวยใหญ่วันที่สองพฤษภาคมเพิ่นเลยท่านผู้ชม อ่าส่ำนี้เนาะค่ะเนาะนางก็เว้าตรงๆนี่ล่ะ อืมมื้อนี้เมื่อยอยู่ทันได้กินฮอดข้าวป๊าดเกือบสิเที่ยงแล้วโถ่ๆต้องไปเอานอนแนวโตผู้เดียวนอนเนาะไปเอาผักบุ้งไปเอาผักตบไปเอาอันผักกันจอง มาแบบใส่ไว้ในนาก็ยามฝนดีนี่โอ้ยมันก็สิแตกเต็มสานั่น เนาะค่ะเนาะ บัดนี้เราก็เก็บมากินได้ น้องปลาก็มีผักกิน แต่ว่าน้องปลาน่ะนางนางบ่ได้อัน อัน อันอันเอามา รับประทานเด้อค่ะเด้อ <laughs> อืมนางอั่นเอาไว้ถ้าเบิ่งเอาไว้ถ้าเบิ่งยามเขาแล่นเล่นยามเขาว่ายน้ำป่อนเป็นป่อนไปเราก็นั่งเบิ่ง เนาะค่ะเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะขอทุกทุกท่านโชคดีได้จ้าสำหรับคลิปนี้ขอทุกๆท่านแฟนคลับนางทุกผู้ทุกคนมีโชคมีลาภ ไผถือหวย อ่อนอันอันฮ้อนไอ้ไอ้หวยไอ้หยังก็ฮานอยแล้วก็หวยอันอีหยังก็อันหวยลาวแล้วก็หวยออมสิน แล้วก็หวยใหญ่ ขอให้ท่านถือ สี่ทั้งสี่หวยนี่ล่ะสิถือหวยใดก็สร้างก็ขอให้ท่านโชคดีทุกผู้ทุกคนนะจ้าเด้อ ขอบคุณและสวัสดีจ้า เอา บักลา เรามานอนแต่ยามใดอีกล่ะ โอ้ยนั่งก็ ไปก็เอาบักลาไปนำได้เผื่อเราอั่นเรามานอนแต่ยามใดเลยนั่งก็เนาะนั่งเว้าอยู่นี่เนาะ เห็นไหม นี่มานอนขดขุนลุนอยู่ข้าง หมอนเนี่ย <laughs> แงกมาแล้วเห็นบัดนี้ โอ้ยลูกชายหลานี่ก็ได้เนาะ โอ้ยครับครับผมนอนซะลูกนอนซะ มานอนขึ้นมานอนแต่เมื่อไหร่นี่ลูก แม่ก็ไม่เห็น แล้วอันเมียไปไหนล่ะ ซาร่าไปไหนล่ะลูก แล้วลูกสาวไปไหนนี่ย่าย่าเด้ นอนขดกุลุนเลยแล้ว <laughs> อันเมื่อวานนี้นั่งไปอันว่าจะเขาไปตัดขนอาบน้ำเนาะ เขาบ่ได้เปิดร้านนั่งก็มา ตัดให้เรานี่แหล้ว <laughs> ฮอดบ้านนั่นก็ตัดเอง <laughs> เฮ็ดจั่งใดเขาบ่เปิดง่าย <laughs> อีกตั้งบักเดือนหนึ่งพุ่นแหม โอ้ยท่านผู้ชมโอ้ยนึกออกแล้วอันแฟนคลับก็ไลน์มาถามนางว่า อันเงินผู้ละพันห้าเอ้ยผู้ละห้าพัน ที่รัฐบาลเพิ่นว่าสิให้นั่น เพิ่นเป็นจั่งใดน้อพี่สาวดำว่าซั่นโอ้ยพี่สาวดำก็บ่ฮู้คือกันล่ะจ้า ติดตามข่าวเพิ่นในเพิ่นว่าสิให้อันรวมเป็นหกเดือนเพิ่นเด้จ้า สถานการณ์แบบนี้ถ้าเป็นลักษณะนี้เพิ่นเว้าออกมาจั่งซี้ นางคิดว่าอัน มันก็บ่แม่นอันสิหายไปเดือนอันนี้พฤษภาแล้วจ้ะ สิแนวโน้มก็สิไปฮอดพู้นแล้ว กรกฎาพู้นแล้ว อาจสิอ่าอาจสิเอ่อบ่ได้ปลดล็อกง่ายแล้วค่ะเนาะเพราะว่าคนเป็นเพิ่มเติม เมื่อวานเมื่อคืนนี้นั่งฟังข่าวแล้วก็น่าตกใจเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ สองพัน กว่าแล้วประเทศไทยอั่นผู้ติดเชื้อ โควิด สิบเก้า น่ะ สองพัน กว่าแล้วอีพ่ออีแม่ อืม สองพันกว่าแล้ว อันเมื่อวานนี้แฟนคลับถามว่าพี่สาวดำไปไสคือบ่ย้านติดบ่ย้านเชื้อโคอันหยังก่อนโควิด สิบเก้าติผมว่าพี่สาวดำก็ไปซื้อของอยู่ตลาดเมืองพลนั่นล่ะแล้วก็สิเอาน้องอันโตโต้เขาไปตัดขนซั่นก็จังว่าได้เว้าหัวขวนกันอยู่เมื่อวานนี่ไปได้แค่นั้นแล้วก็นางก็ไปแค่เมืองพล แล้วก็กลับมาบ้านเท่านั้นแหละบ่ไปไสอีก กลับไปนากลับออกไปหนองละหานนาเท่านั้นแหละจ้ะหนองใหญ่นั่น เท่านั้นแหละจ้ะท่านผู้ชม นอกจากนั้นก็ ยามขับรถออกไปไสมาไสสิล่ะสิได้เฮ็ดคลิป คันนำอยู่อยู่บ้านจั่งซี้ก็ บ่บ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดเด้อจ้ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ว่าสิออกไปส่งครีม มื้อวานนี้นางก็ออกไปส่งครีมนั่นล่ะ เพราะว่านางต้องออกไปเองค่ะ แล้วก็เลยเลยไปพุ่นเนาะค่ะเนาะ เอาแค่นี้เนาะค่ะเนาะขอทุกทุกท่านโชคดีจ้า ฮักกันแพงกันเนาะค่ะเนาะ กินข้าวกับหยังละตอนเที่ยงนี่ เออเว้าแล้วนางบ่ทันได้กินข้าว <laughs> ว่าจะไปกินข้าวสวัสดีสามเทื่อแล้ว <laughs> มื้อนี้จักสิกินข้าวกับหยังยังบ่ทันได้รู้ชะตา ชะตาชีวิตเจ้าของเลย <laughs> ไปหาเปิดหม้อข้าวหม้อน้ำเบิ่งก่อนเด้อ <laughs> เดี๋ยวสิมาบอกดอกว่ามีหยังกิน <laughs>